จำได้ว่าช่วงนั้นต้องกลับบ้านดึกๆ เป็นประจำ เพราะเรียนพิเศษกว่าจะเลิกก็เกือบเที่ยงคืน ถนนทางเข้าบ้านผมเป็นซอยเปลี่ยว ไฟสลัวสลัวๆเงียบสงัดไร้ผู้คน พอเดินไปได้สักพัก ก็เริ่มรู้สึกเหมือนมีใครเดินตามอยู่ข้างหลัง ตอนแรกก็คิดว่าตัวเองคิดไปเอง คงจะเหนื่อยล้า แต่พอหันไปมองกลับไม่เห็นอะไรเลย เหตุการณ์แบบนี้เกิดขึ้นซ้ำๆทุกคืน ผมจะรู้สึกถึงแรงกดดันจากด้านหลังเสมอ เหมือนมีสายตาจ้องมองอยู่ไม่ห่าง จนกระทั่งคืนหนึ่ง ผมเหลือบไปเห็นเงาดำทะมึนเคลื่อนไหวช้าๆ อยู่ตรงขอบสายตา มันมีรูปร่างคล้ายคน สูงใหญ่ แต่บิดเบี้ยวผิดธรรมชาติ เหมือนกำลังลากอะไรบางอย่างไปตามพื้นดิน เงาประหลาดนั่นปรากฏขึ้นตรงมุมเดียวกัน ทุกครั้งที่ผมเดินผ่านเสาไฟต้นที่สาม นับจากปากซอย มันตามติดมาเรื่อยๆ ไม่เคยหายไปไหน พอก้าวเร็วขึ้น มันก็ดูเหมือนจะก้าวตามทัน พอกลั้นใจหยุดเดิน มันก็หยุดนิ่งอยู่ตรงนั้น ราวกับรอคอย ความกลัวกัดกินใจผมทุกย่างก้าว แต่ก็ไม่กล้าหันไปเผชิญหน้าตรงๆ จนกระทั่งคืนที่ฝนโปรย ผมตัดสินใจรวบรวมความกล้า หันพรึบกลับไปเต็มตัว แสงไฟสลัวส่องกระทบผิวน้ำที่นองบนถนน ทันทีที่ผมหันไป เงาประหลาดนั้นก็จางหายไปในความมืด พร้อมกับความรู้สึกเย็นเยือกที่พุ่งเข้าปะทะ แต่ในเสี้ยววินาทีนั้นเอง ผมเห็นบางอย่างสะท้อนในแอ่งน้ำเล็กๆ เบื้องหน้า นั่นไม่ใช่เงาของผม แต่มันเป็นใบหน้าที่บิดเบี้ยวไร้แววตา เฝ้ามองผมอยู่จากเบื้องหลัง ความรู้สึกเหมือนถูกกระชากวิญญาณกลับมา มันไม่เคยจากไปไหนเลย แค่ไม่ให้ผมเห็นมันตรงๆ เท่านั้นเอง ตั้งแต่นั้นมา ผมก็รู้ดีว่า เงาปริศนานั้นยังคงตามติดผมกลับบ้านทุกคืน ไม่ว่าผมจะรีบแค่ไหน หรือวิ่งสุดแรง มันก็อยู่ตรงนั้นเสมอ เป็นเพื่อนร่วมทางที่มองไม่เห็น แต่สัมผัสได้ถึงความเย็นเยือกที่แผ่ซ่านเข้ามาในทุกก้าวเดิน